ที่เล่นสงการประเด็น้เลยแล้วก็แบบจ๊บไปใช่ไม่ใช่เขาจไปได้ทีเธอโน้มตัวเข้าไปหายคชินจังอะไรอมันะอะไรเออแม่่มฉเให้ทางจอะอะไรควเขาเล่นน้ากันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับคุณคูชินจังแล้วแล้วแล้วมีซีนหนึ่งเออเอเพี่เพูดซนเอารถเสียลรงมอ่า เดี๋ยวไม่แล้วมันติดเล้วีนี่คืออะไรเขาเขากระซิบกันเหรอเขาเบาๆบเบาๆคุยกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ป้องหนึ่งอ่ะมันไม่เหมือนคุยกันนะอ่ะมันไม่เหมือนคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราพูดถึงซีนนี้เดี๋ยวให้ให้ดูอินเสิร์ตไปด้วยเลยให้ดูอินเสิร์ตประกอบไปด้วยเลยตอนนี้เออดูแล้วเดี๋ยวเราจะไปถามไปถามเขาวันนั้นไม่จอปากเลยอ่าว่าเป็นการกระซิบซีนนี้คืออะไรกระซิบเพราะหลายคนสงสัยมาก คอมเมนต์มาสงสัยกันเยอะมากเอออ่ะเนี่ยนี่มันไม่ได้กระซิบหรือเปล่าแต่เขาก็น่ารักดีนะคุณคือก่อนหน้านี้ทําข่าวการเป็นคู่จิ้นไปแล้วเขาออกมาแล้วเขาไม่จิ้นกันไม่จิ้นอะไรอะอย่างเงี้ยคนจิ้นเองเขาาจะเขาเธอจิ้นเองไงแต่แต่ว่าเขาไม่จิ้นอ่เอออ่ะคุณเจอะอะคุณอะคุณผู้ชมที่ดูอยู่อ่ะเดี๋ยวนี่ นี่บอกก่อนบอกก่อนว่าอันนี้คือคนเห็นในทิกตอกเยอะแล้วคนเห็นในแอปอื่นๆเยอะแล้วอคือเราไม่ได้แบบว่าเอาเอาประเด็นนี้มาเล่ามาเต้าข่าวแต่ว่าเรามีคําถามเหมือนกันถูกแล้วเราจะไปถามเขาเจอตัวจริงเราถามเลยไม่ถามเรื่องเพลงนะถามเรื่องว่าเรื่องนี้อแต่ครูชินจังไม่ได้มานะวันนั้นน่ะก็เราถามผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถามถามน้องบิ๊กเนี่ยในฐานะของคนที่โน้มตัวเข้าไปเออว่าไปโน้มตัวไปเพราะว่าคนที่โน้มตัวเข้าไปกระซิบกระซาบกระแซะเนี่ยหรือว่าคือน้องบิ๊ก ออซึ่งเขาเป็นคนทำาไยเพาะะน้<อ>นะเขาจะรู้ตัวเองอยู่ว่าเขาเขา,เขายัางไงเออต้องถามถูกต้องเขาต้องรู้ตัวเองถูกต้องดูที่คําตอบจะเป็นยังไงอ่ะติดตามในรายการนี้เอ,อไม่มีรายการอื่นจะไปถามนะจ๊ะจะบอกให้อ่ะไมะ่รายการนี้จะถามาเล่าเล่าเล่าจริงๆไม่มีการรายการอื่นกล้าไปถามบอกเลยเอาละตามที่สัญญาเป็นไว้ที่เรา คลิปนั้นที่เราเปิดไปแล้วคนญญาแล้วรอดิสัญญาแล้วไม่เปิดประเด็นไปแล้วพเราสองคนโดนด่าเข้าใจไหมเราแบบอีบ้าอีบอลเต้าขาวสุขควรเขาด่าหรือเปล่าได้ยังไงไม่รอก็อ่านตามหน้าที่คลิปที่เล่นสมการประเด็นนี้แล้วเไรก็เบิจุ๊บไปไม่่ใชถ้าเขาจุดไม่ได้ที่เธอโน้มตัวเข้าไปหายกูจิงจางอะไรคืออะไรมันเป็นเรื่องอะไรมันเป็นงานแบบนี้แบบนี้เลยอ๋อเลยแค่นี้ แต่ว่าคนเราอาจจะมองว่าเราชุ่มด้านนะสิแล้วถ้าเราชุบมเราไปเราสวยนะชุ่มมดใช่ไหมประเด็นคือสวยไม่เท่าไหร่มันคือคูชิงจังเลยเขาบอกว่าไม่ให้จิ้นไงเข้าใจไหมอ๋อตลกอันตลกจิ้นได้ไหมจิ้นได้ไหมจี๊ดได้ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าความหมายมาก ได้อสพเพลงใช้เียาเก็าไม่มอหรอกว่ามเป็นผู้บริหารกับศิลปินคนงนคันเออม่ไดเราไม่ได้พูดเป็นกัรควนเราไมแบบเป็นบอสอะไร้ายสรุปเลยอ่ะอย่ามาทุ่นลงเขียนบ้านอย่างเดีนคือเราพวกเราเออเดว่าฉันนี่เน่ไม่เกี่ยวนะต้องเกี่ยวคนอ่านข่าวแล้วกันไปแล้วขอบคุณมาก